เออ
ปลาเขามาหอนเอาไม้จะมาถอดหัวนอนค้อนๆไหนมาสอนปลาใหญ่
นั่งหลังนะ
มาอยู่นี่ขวนเกียรติเก่าให้มาใส่กระโจมคำให้เจ้านำมาพินพาดขวนปากมาตีต้องตีต้อยตีซ้อขวนข้อมาอยู่ใส่สายซอยขวนก้อยมาอยู่สวนแหวนสัพสังฆานุภาเวนาหายขอหายโศกหายโรคโรคามีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีอายุวันโนสุขังพาลัง โย โย
น้องก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมารับผิดชอบแล้วก็มาให้ขวัญกำลังใจแน่ค่ะ แค่นั้นล่ะคือจิบบ่ขออย่างหลายขอให้มาให้ขวัญกำลังใจกับ ให้พ่อแม่แน่ญาติพี่น้องนี่แน่เพราะว่า ทุกคนก็ รับประทันใดๆเป็นไดนะ
ยาย บ่มีคำสิเฮ็ดอิหยังเลยตกใจกับลูกย่านอย่างเดียวก็ลูก มาฮอดบ้านแม่ก็ดีใจน้อยนึง อันนั้นเด้แม่มีคนนี้ล่ะที่บ้านจะได้อาศัยไหมว่าเฮ็ดงานด้วยสระบุรีเนี่ยด้วยพี่ไม้เนี่ย แม่เป็นหยังครับเพราะเดี๋ยวมาแลนมาใกล้ๆแม่เพราะว่าเขาก็เป็นครอบครัว
บิวอันมักสีนะเสียบิว อันมักสีมาเนี่ย
เก็บบ่
ตกใจ
ไปเอาวัดเนาะ
มื้อนี้วันหยังวันศุกร์
มีวันศุกร์
ไปเอา
อืม
พี่มาเนทิเประเทจักขเมเคหะคุเมสาตุเมสุนันโต สาวกโลอยัมมทันตาสาวกโลใจของแพ้วอามะโดกมถีอามะ สีเวลาจินธนภาพยิ่งจอมเจ้าจริงแม่งแม่น เมื่อนั้นสังคนคงพระญาโทตลาดพอจะหลงมัดการชาลาเจ้าหักเมมัดการชาลาให้เจ้ามาเยี่ยม
อยู่กับแม่
ควรตัวมีทั้งดอกเกี้ยวปลูกยังหลวงมีทั้งดอกดวงจันทร์สาตะโค มีทั้งดอกจำปีคูความพร้อมผมวัถีต้องดอกจำปีขาวหวานกันกอง ตายที่มาหุ่มมาห่อกันควร ว่ามาดึง
ขวัญ บ้านมาเงี้ยมาโตเด้อ ตกใจซะบัดนี้
บอกเด้อ
นะ